สำหรับท่าแรกนะครับเพื่อนๆก็คือท่าของเด็กโดดนะครับก็อยู่แค่นี้ เอาแค่นี้ สิ่งที่สำคัญที่เราต้องการก็คือเรื่องของการหายใจในรูปแบบของการหายปอด โดยปกติแล้วครับเวลาที่เรา ออกกำลังกายกันนะเราจะเจอสิ่งที่ง่ายยากเออสิ่งที่เราจะทำให้เราไม่อยากทำก็คือความนึกคิดเรา ข้อที่สองพอเราไปทำแล้วครับมันจะเจอเหนื่อย พอเจอเหนื่อยเราต้องไปเรียนรู้วิธีการที่ทำให้มันเหนื่อยยากอีกคือเรื่องของวิชาการหรือรูปแบบของการกระโดดหรือว่าเทคนิคต่างๆของกิจกรรมที่เราไป จะทำแต่ ผมมานำเสนอ โดยครส ที่มันเหนื่อยง่ายอ่ะเพราะมันลงกระดูกครับ พอมันลงกระดูกครับมันอัดอัดกระแทกอัดกระแทกความรู้สึกลงไปอะฮะ มันไม่สามารถ และหรือ มันกระจายออกไม่ได้ ทำไมมันกระจายออกไม่ได้เพราะไอตัวของกล้ามเนื้อหรือหุ้มกระดูกเนี่ยครับ มันยังตายอยู่อยู่ๆไปปลุกให้มันตื่นนะครับ มันไม่ตื่นครับ ทีนี้พอไปกระโดดแล้วกระชากมันออกหรือว่าไปทำออกกำลังกายในรูปแบบที่เอากระดูกเป็นศูนย์น่ะ เขาว่ากระดูกเป็นศูนย์คือมันลงที่กระดูก เพราะฉะนั้นเราทำอย่างเงี้ยเราตัดกระดูกออก ให้มันลงที่กล้ามเนื้อพอลงกล้ามเนื้อเสร็จปุ๊บกล้ามเนื้อยังไงมันก็ต่อกับสายไฟเห็นไหม คำถามมีว่า สิ่งที่จะเจอ มันก็ทำให้เรา เหนื่อยยากถ้าเราเหนื่อยพักหายเหนื่อยเร็วก็เพื่อความปลอดภัย สนใจที่จะกล้าส้ม